สวัสดีค่ะ แอดมินนะคะ แอดมิน STAR Secret มีหลายคนคุยกับแอดมินเราก็ถามว่าเดี๋ยวนี้ทำอะไรหน้าใสนะคะ คือตอนนี้บอสโยนครีมมาตัวหนึ่งให้ใช้นะคะ บอกเธอเลิกใช้ตัวอื่นนะคะ ตอนนี้เราจะผลิตตัวมาร์กหน้าใส เป็นครีมมาร์กหน้าใสนะคะ มาร์กก่อนนอนนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ใช้อยู่ก็โอนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำกัน ตัวนี้ครีมของเราจะนะคะซูมให้เห็นเห็น เนื้อครีมจะบางเบาแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหน้า ไม่เหมือนกาวที่เหนอะหน้านะคะ ของเราไม่เหมือนกาวที่เหนอะหน้า ใช้ไปแล้วเราจะรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยจะสดชื่นมากเลย แล้วก็แต้มไปจุด ตัวนี้มันมาร์กหน้าพอกหน้าอยู่แล้วนะคะ เราจะทาเราก็ทาเยอะๆหน่อยนะคะ นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้มาร์กนะคะ อันนี้คือหน้าเก่าที่ที่เมย์เห็นว่าเออเดี๋ยวนี้ทำไมหน้าใสขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ โอเค ตัวมาร์กหน้าใสเนี่ย มันจะช่วยสำหรับคนที่หน้าหมองคล้ำ ขอบตาดำเนี่ยนะคะ ใครมีขอบตาดำเนี่ย โปะเข้าไปเลยนะคะ มาร์กหน้าก่อนนอนนะคะ เช้ามาคุณจะหน้าใสเด้งขาวเด้งเลยนะคะ นี่ โอ้โห ทาไปเถอะค่ะ นอน ไม่ได้ให้ใครเห็น ทาไปเลย เช้ามาสวยตอนนี้ มาร์คขี้เหร่ไปช่างมัน นะคะ มาร์กหน้าก่อนนอน ทาเบาๆ บางๆ เห็นไหมอ่ะ มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดวงตาเราอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะ ตื่นเช้ามานะคะ หน้าเราล้างหน้าไปเราจะรู้สึกว่าหน้าลื่นมันนะคะ มันจะลื่นๆหน้าเลยค่ะ เพราะว่ามันกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ใต้ผิวเรา เหมือนเหมือนเหมือนเราหมักอะไรไว้อะหน้าเราก็เหมือนกัน ตัวนี้นะคะ หมักไว้ หมักใช้ครีมหมักไว้ เช้ามาก็นุ่มใสเลยนะคะ เนี่ย แค่นี้ค่ะ ทาไม่เหนอะหนะค่ะของเรา ไม่เหนอะหน้า ไม่เหมือนกาวลาเท็กแน่นอนรับรอง ใครเคยใช้ยี่ห้อเหมือนกาวลาเท็กมาลองใช้ยี่ห้อของเราดูแล้วจะรู้ว่า ไม่เหนอะหน้าแล้วเช้ามาก็จะเนียนใสนุ่มล้างหน้าก็ยังลื่นๆหน้าเลยนะคะลื่นหน้านะคะ ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก็พอละ นะคะ ล้างหน้าลื่นหน้าเสร็จเพราะว่าเช้ามาเราก็ต้องใช้ เวลาล้างหน้าเสร็จแล้วก็ ก่อนขั้นตอนในการทำความสะอาดหน้าแล้วก็ลงครีมแล้วก็ลงเครื่องสำอางเนี่ย ก็จะมีไอตัว เช็ดหน้าใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะพอล้างหน้าด้วยตัวเอาไอตัวนี้ออกเนี่ย นะคะก็ตัวตัวเช็ดหน้านะคะเช็ดเช็ดออกเนี่ยค่ะแล้วก็ตรงต่อด้วยครีมบำรุงหน้า ต่อด้วยครีมบำรุงหน้าเซรั่มอะไรเรียบร้อยเสร็จ แล้วก็ต่อด้วย ครีมกันแดดสุดท้ายต่อด้วยครีมกันแดดแล้วก็ค่อยลงเครื่องสำอาง ลงแป้งลงเครื่องสำอางอ่ะโอเคเลิศแล้ว สัปดาห์ละ สัปคนที่ใช้ครั้งแรกเริ่มต้นและผิวแห้งอยู่นะคะ สัปดาห์หนึ่งก็วันเว้นวันนะคะนานๆแล้วก็พอเริ่มดีขึ้นก็ สัปดาห์ละ สามครั้ง นะคะสัปดาห์ละสามครั้งเปลี่ยนเป็นสัปดาห์ละสองครั้งแล้วก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ รับรองนะคุณจะมีหน้าที่ สวยใส แบบแอดมินได้ค่ะ ลองดูนะคะเดี๋ยวแพ็กเกจกำลังจะ ออกมาให้ ออกมาให้คุณดูนะคะค่ะสวัสดีค่ะ